สวัสดีครับ เช้านี้ผมก็ ขับรถมาเปลี่ยนยางนะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเราก็ต้อง มาเปลี่ยนเป็นยางรถยนต์ที่สามารถวิ่งได้นะครับในฤดูหนาว เพราะว่าอากาศมันก็จะเย็นแล้วก็จะมีน้ำแข็งเกาะบนถนนนะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นยางที่สามารถขับ ขับได้อย่างปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ มีนัด ตอนเวลา เก้าโมงนะครับ ตอนนี้มาถึงก่อนเวลาก็เลย นั่ง รอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าไปแล้วนะครับ มาที่ศูนย์